สวัสดีครับผมขุนพลนะครับ วาดง่ายใน Ai อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม วันนี้เราจะมาวาด shape ดอกไม้นะครับ แบบ ง่ายมากนะครับผมกอไก่ล้านตัว นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เราเริ่มจาก shape พื้นฐานที่สุดเลยครับ ก็คือสี่เหลี่ยม นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาแต่ fill มันเนาะ stroke ถ้ามีก็คลิกแล้วก็ none ไปนะครับ แล้วก็คลิกให้ fill มาอยู่ทับ stroke อ่าเลือกสีไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเลือกสีสำเร็จรูปจากใน Swatch มาใช้งานนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะนี่ผมว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะปึ๊บแบบนี้นะครับ กด Shift ในขณะลากนะครับ ไปที่เมนู Effect Distort and Transform นะครับ Pucker and Bloat นะครับ คลิกไปปุ๊บนะ ให้เรา เลื่อนแกนตรงนี้ไปทางขวามือนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเลื่อนไปทางขวามือเนี่ยมันจะเป็น shape แบบพองๆขึ้นมานะครับ ถ้าไปทางซ้ายมือเนี่ยมัน shape มันจะแบบหดเข้าไป นะเดี๋ยวดูนะ Preview กดไปด้วยนะครับ นี่ ถ้าไปทางซ้ายจะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่นี่มันก็ไม่ใช่ shape ดอกไม้เนาะอ่า คุณก็รู้ไว้เผื่อเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเลื่อนไปทางขวามือมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มาจากสี่เหลี่ยม ลากพอประมาณนะครับ เพราะถ้าลาก ยิ่งเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะจะจะเริ่มเพี้ยนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ เนี่ยเอาเป็นประมาณนี้ก็ใช้ได้ละครับ กดโอเค อ่า ถ้าเป็น shape สี่เหลี่ยมมน อ่า ก็ไปที่เดิมครับ Effect Distort and Transform นะครับ Pucker and Bloat นะมันจะเป็น shape แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะให้ไปเลือกสีก่อนดีกว่านะ เผื่ออยากใส่สีแบบนะครับดอกไม้หน่อย คลิกสามขีดตรงนี้ครับ เลือก Open Swatch Library นะครับ นะแล้วก็ไปที่ Nature นะครับ แล้วก็เป็น flower ตัวนี้ นะ มันจะมี Swatch ขึ้นมาต่างหากนะครับ เนี่ย นะคุณก็ไปเลือกสีที่อยากจะใส่ วงกลม นะวงกลมนะครับ จะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน นะครับ Effect อ่า Distort and Transform นะครับ Pucker and Bloat ถ้าวงกลมก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนะยังมีอีกหลายเชฟนะ มันจะออกมา ไม่เหมือนกันนะครับ อ่าเป็น Polygon นะครับ Polygon ผมก็คลิกหนึ่งที ผมใส่ไปหกเหลี่ยมนะครับ อืม ผมจะย่อก่อน ไปที่ Effect นะครับ Distort and Transform ที่เดิมเลยนะ อ่า นะ ถ้าเป็นหกเหลี่ยมจะออกมาเป็นแบบนี้ มันก็จะมีหก อ่า ถ้าเป็นดอกไม้ ถ้าเป็นกลีบอะไรเงี้ยเนาะ มันก็จะมีหกกลีบนะครับ อืม อ่า ผมลองเอาเป็น สักสิบเลยนะ อืม นะครับ อืม เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า ลองดูดาวบ้างนะครับ Star ทู นะครับ อ่า ผมใช้เชฟดาวแบบนี้เลยนะ ปกติเลยนะครับ อืม นะครับ ทีนี้ลองหลายแฉกดูบ้าง ดาวหลายแฉก เมื่อกี้เป็นห้าเนาะ อันนี้ผมคลิกหนึ่งทีบน artboard นะครับ อ่า เอาสักสิบ นะครับ อืม พอมาแบบนี้ปุ๊บ นะ ก็น่าจะออกมาแบบ เป็นหลายแฉกเลย แบบนี้ อ่า เห็นไหม นะครับ กดโอเคไป ถ้าคุณจะวาดเชฟแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปประกอบในงาน เอ่อ เวกเตอร์ เพื่อส่งขายกับเว็บสต็อกอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็น shape ที่เราใส่เอฟเฟกต์เข้าไป เพราะฉะนั้นคุณต้องแปลงนะครับ ก็ไปที่ Object นะครับ Expand Appearance ปึ๊บ นะ นะ แต่ในกรณีที่คุณแปลงไปแล้วก็จะแก้ไข shape ไม่ได้แล้วนะ มันก็จะเป็น shape ธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ นะ แต่ถ้าคุณยังไม่แปลงเนี่ย มันก็จะมี เอ่อ เอฟเฟกต์ครอบทับอยู่ถูกไหมเนี่ย นะครับ คุณก็แก้ไขได้นะ เนี่ย คุณเนี่ย คุณสามารถแก้ไขได้ นะ ยก ยกตัวอย่างอันนี้นะ อ่า เห็นไหม อันนี้ผมใช้ Live Corner นะ นะครับ ดัดโค้งให้มันโค้งมาอีก พอมันโค้งมาอีกเท่ากับว่ามันจะมีแฉกเพิ่ม ถูกไหม จุด Anchor มันจะเพิ่ม เห็นไหม พอเพิ่มปุ๊บ แฉกขึ้นมาเลย แบบนี้มันยังมีเอฟเฟกต์ครอบทับ shape อยู่นะ คุณจะสามารถแก้ไขได้ตลอดนะครับ แต่ถ้า ถ้าคุณไม่แปลงเนี่ย เอาไปส่งมันก็จะไม่ผ่านนะครับ มันอาจจะติด มันจะมีความผิดปกติบางอย่างในไฟล์นะครับ ซึ่ง ก็คือเวลาคุณทำเป็น เอ ไอ คุณคุณเซฟเป็นต้นฉบับไว้ก่อนแบบที่ยังไม่แปลงก็ได้ เวลาคุณจะเอาส่งใช่ไหมก็ อี พี เอส สิบ นะครับ อันนี้ถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้อาจจะงงๆหน่อยนะว่า ไอ้พูดถึงเรื่องขาย ไฟล์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นการสร้างรายได้จากภาพเวกเตอร์ สร้างรายได้จากงานออกแบบงานดีไซน์ นะครับ ซึ่งถ้า คุณแปลงแล้วเนี่ยก็ อาจจะตกแต่งเพิ่มเติมโดยการวาดอะไรบางอย่างลงไปนะครับ อย่างเช่นวงกลมใช่ไหมเป็นเกสรอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ผมเชื่อว่าวงกลมเนี่ย น่าจะพื้นๆแล้ว ถ้าคุณดูมาตั้งแต่คลิปแรกนะ เล่นแบบนี้ก็ได้สมมุติอันนี้ผมแปลงไปนะ Object Expand Appearance ปึ๊บ นะอาจจะใช้ Offset Path ก็ได้นะครับ Object นะครับ Path Offset Path มาเล่นให้มันเป็นขอบก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเคครับก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ